สมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ตั้งแต่บริเวณถนนราชดำเนิน แล้วก็มุ่งหน้าไปยังศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับ โดยการเดินเท้าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในครั้งนี้
สีเหลืองเนี่ย
ก็แน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมครับ อย่างกลุ่มโฆษกเครือข่ายอาชีวะ คุณธรรมธรอินทรชัย บอกเลยว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการรวมตัวของศิษย์เก่าอาชีวะจากหลากหลายสถาบัน ไม่ว่าจะเป็นปทุมวัน อุเทนถวาย ราชสิทธิ์ สารพัดช่างสี่พระยา ไทยสุริยะ แล้วก็อีกหลายสถาบันเลยทีเดียว มาร่วมกันทำโครงการทำดีเพื่อพ่อครับ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยทางกลุ่มอาชีวะเองเขาก็ฝากถึงรุ่นน้องด้วยนะครับว่าอาชีวะจริงๆแล้วเรามีภาพลักษณ์ที่ดีได้
ค่ะ
เราสามารถเอาความรู้ที่เรามีมาทำประโยชน์เพื่อสังคมได้ เลยอยากจะฝากบรรดาอาชีวะทุกคนว่าให้ลดความรุนแรง แล้วก็ร่วมกันทำความดีเพื่อถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ร่วมมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลองฟังในส่วนของโฆษกกลุ่มเครือข่ายอาชีวะนักศึกษาปกป้องสถาบันหน่อยครับ
พลังเพื่อให้ประชาชนและ พี่น้องชาวอาชีวะหลายๆสถาบัน มาถวายพระพรแด่องค์รัชกาลที่เก้านะครับเพื่อพ่อหลวงของพวกเราที่เรามีความรักและมีความเคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวพระองค์ท่านอย่างเต็มเปี่ยมนะครับก็อยากจะฝากน้องๆว่า น้องไปเรียนน้องตั้งใจเรียนเถอะน้องเรียนเข้าไปคือเข้าใจอยู่ใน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 สถานการณ์ที่เราจะต้องไปเรียนเรายังเป็นนักเรียนเขาไม่ทำเรา เราไม่ทำเขาเขาก็ทำเราไอ้เคสพวกนี้นะครับมันต้องละลายพฤติกรรมให้ได้นะครับแล้ว เรื่องพวกนี้ผมว่า แก้ ตั้งใจจะแก้มันก็น่าจะแก้กันได้ขอเรียนเชิญน้องๆอาชีวะทั้งหลายนะครับ
ฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นการแสดงออกนะครับว่าจริงแล้วพวกรุ่นพี่ทั้งหมดเนี่ยยังสามารถมารวมตัวกันเพื่อถวายพระพรในหลวงได้
ค่ะ
แล้วทำไมน้องๆอาชีวะต่างสถาบันเนี่ยนะครับยิ่งในขณะนี้พระองค์ท่านเองเนี่ยยังประชวรอยู่ด้วย ก็อยากจะเชิญชวนบรรดาอาชีวะทั้งหลายรวมใจทำดีเพื่อพ่อหลวงของเรา ไม่อยากให้มีข่าวคราวอาชีวะทะเลาะเบาะแว้งกันอีกแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาร่วมกันลงนามถวายพระพรขณะเดียวกันเนี่ยคุณปิยบุตรเทียนคำศรีนี่ก็เป็นตัวแทนโครงการทำดีเพื่อพ่อ บอกเลยนะครับวันนี้ที่อาชีวะมารวมพลังกันเนี่ยเพื่อสร้างสรรค์ความดี มาทำดีเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็อยากจะฝากน้องๆอาชีวะว่าพวกเราสามารถทำดีเพื่อพระองค์ท่านได้ ทุกวันนี้พ่อของพวกเราเหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้ว อยากให้พวกเราอาชีวะทำดีตอบแทนพระองค์ท่านบ้าง ลองฟังเสียงรุ่นพี่หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คน มีหัวใจเป็นอันหนึ่งเดียวกัน คือแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยาก แสดงออกว่าพวกเราก็ จงรักภักดีกับองค์ท่าน และก็ยอม มอบกายและชีวิต ทุกอย่าง ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ทำความดีเพื่อพ่อ เพราะว่า พ่อท่านเหน็ดเหนื่อยมามากกับมามากแล้ว ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเรา ต้องออกมา แสดงออก และพวกเราต้องมาทำความดีเพื่อพ่อบ้าง ที่เราทำในวันนี้
ครับ นี่ก็เป็นกลุ่มโครงการทำดีเพื่อพ่อ ซึ่งวันนี้เขาก็มาพร้อมกับกลุ่มอาชีวะด้วยเนี่ยนะครับ มาลงนามถวายพระพร
ลงนามถวายพระพร
และอย่างที่พวกเราได้ทราบจากแถลงการสำนักพระราชวังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนก็มีความเป็นห่วงในพระอาการของพระองค์ท่าน ก็สามารถติดตามได้จากแถลงการสำนักพระราชวังในแต่ละวันเนี่ยนะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับกลับมาครับวันนี้จริงๆแล้วก็มีสถานการณ์ที่
ค่ะ